แล้วก็อืมถ้าเครื่องเราเพี้ยนหนูแนะนำให้เออ เลื่อนตรงหย่องตรงกลางก่อนนะคะเลื่อนเลื่อนมาทางขวาเสียงก็จะสูงขึ้นเลื่อนทางซ้ายเสียงก็จะต่ำลง เพราะว่าเออ
ไม่ต้องบิดใช่ไหมครับ
ใช่ถ้าบิดโอกาสที่เส้นมันจะขาดมันจะเยอะค่ะ เพราะงั้นปรับทางซ้ายเอาโอเค แล้วก็ กู่เจิงจะมีเสียง โดเรมีซอลลา โดเรมีซอลลา อืม
โดเรมี
ใช่เส้นแรกเส้นแรกเส้นต่ำสุดคือโด
อ๋อ
อืม
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ อืม
อ๋อ
ใช่เสียงที่หายไปจะเป็น
ถึงว่าผม เวลาผมต้องผมจากนี้ขึ้นไปมันงงงยังไงก็ไม่รู้
อ๋อ ถ้าถ้าถ้าจากจากข้างล่างมันจะเป็นโดลาซอนมีเรโดอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ครับ โดลาใช่เป็นโดลาซอนมีเรโด
ใช่แล้วก็ลาซอนมีเรโด
ใช่ไหม ใช่ลาซอนมีเรโดก็เลยแบบ มันงงง
ต้องจากข้างล่างค่ะต้องเอ้ยต้องจากแบบ
ครับ
ข้างข้างล่างหรือข้างบนเดียว
ด้านนี้ขึ้นมาครับ
ใช่ด้านไกลตัวใช่ค่ะ อืม แล้วก็เสียงที่หายไปจะเป็นฟากับที
มาจากนี้ครับ
ใช่ อุ้ย พี่บวงเออเป็นครูสอนดนตรีไทยน่าจะหูดีอยู่ใช่ไหมคะฟากับทีจำได้
ครับ พอดีพอดีอยู่ครับ
หูหูดีไหม <laughs> ฟากับทีเราจะกดเส้น
นี่ครับ
เส้นมีให้ได้เสียงฟา อืมเส้นมีคือตัวไหนคือตัวที่สามนับจากโดโดคือตัวไหน
ครับ
<laughs> หนึ่งสองสาม
โดคือเส้นแรกนะครับ
ใช่โดคือเส้นแรก มีคือเส้นข้างบนเส้นสีเขียว
ครับ
เส้นสีเขียวคือซอนจำไว้ว่าเส้นสีเขียวคือซอน
อ๋อเส้นสีเขียวคือซอนครับ
ใช่ซอนทุก ซอนทุกตัวคือสีเขียว
ครับ
อืมแล้วข้างบนเส้นสีเขียวเป็นเส้นมี
ครับ
เรากดเส้นมีลงไปประมาณหนึ่งหรือสองเซนแล้วดีดเส้นมี เราจะได้เสียงฟา วัดจากตัวหย่องคืบหนึ่ง อืม อืมฟังว่าได้หรือยังฟาใช่แล้วก็เสียง อืมแล้วก็ซอน